สลักเพชรจมใครเป็นบ้างคะปวดสะโพกมากปวดก้นล้าวลงไปถึงขาด้านหลังเลยนะคะบางท่านปวดไปถึงน่องหรือว่าไปถึงเท้าเลยก็เป็นไปได้นั่นเองนะคะชาล้าวลงขาไปทั้งขาเลยนะคะบางท่านรู้สึกว่าขาไม่ค่อยมีแรงใช่ไหมคะบางท่านเอ๊ะทำไมเป็นมานานสักพักหนึ่งเนาะขาสองข้างทำไมไม่เท่ากัน ก็อาจจะเป็นจากกล้ามเนื้อกลุ่มหนึ่งนะคะตัวหนึ่งนะคะที่เป็นปัญหาแล้วก็เป็นหนีบเส้นประสาทก็เป็นไปได้นั่นเองนะคะแล้วก็มีคำถามถามเข้ามาว่าเป็นมา 4-5 ปีทำไมไม่หายสักทีใช่โรคนี้หรือเปล่าใช่กลุ่มอาการนี้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวมุกมาตอบคำถามนี้ให้เนาะโอเคก่อนอื่นนะคะเราไปรู้กันก่อนว่า สลักเพชรเนี่ยมันคืออะไรเนาะทางการแพทย์นะคะจะเรียกว่ากล้ามเนื้อสะโพกหนีบรัดเส้นประสาทหรือที่เรียกว่า piriformis syndrome นั่นเองนะคะซึ่งสาเหตุเกิดจากกล้ามเนื้อมัดนี้เลยค่ะที่เรียกว่า piriformis เนาะ มัดนี้ชื่อ piriformis นะแล้วก็ข้างใต้กล้ามเนื้อมัดนี้นะคะจะมีเส้นประสาทเส้นหนึ่งนะคะที่เรียกว่า sciatic เป็นเส้นประสาทใหญ่นะคะที่ลากยาวลงมาแล้วก็แตกแขนงนะคะไปเลี้ยงส่วนต่างๆกล้ามเนื้อทุกส่วนเลยในขาของเรานั่นเองนะคะเพื่อที่จะสั่งการนะคะให้ขาของเราทำทุกอย่างได้ตามที่เราต้องการนั่นเองนะคะแต่เมื่อไหร่นะคะที่ต้นสายนี่แหละเกิดปัญหาสิ่งที่ตามมานะคะก็จะส่งสัญญาณไปผิดๆนั่นเองนะคะทำให้เราบางทีเราให้เกิดการตึงตัวของขาทั้งขาเลยนะคะทำให้มีอาการปวดที่ขานะคะรวมถึงนะคะบางท่านจะรู้สึกว่ามีขาอ่อนแรงนะคะหรือถ้าหากว่าเป็นนานนะคะแล้วก็ไม่รักษาก็ทำให้เกิดการฝ่อลีบของกล้ามเนื้อก็เป็นไปได้นั่นเองนะคะแต่ว่า จริงๆแล้วเราควรจะแยกโรคในการบริหารด้วยนั่นเองนะคะเพราะว่ามีกลุ่มอาการหนึ่งโรคหนึ่งนะคะที่คล้ายๆกันนะคะหรือที่เรียกว่า HNP ก็คืออาการของหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทนั่นเองนะคะหมอนรองกระดูกส่วนเอวเนาะปลิ้นไปทับเส้นประสาทซึ่งเส้นประสาทที่เขาไปกดทับก็คือเส้นประสาทตัวเดียวกันดังนั้นอาการจะคล้ายคลึงกันมากๆเลยนั่นเองนะคะการตรวจแยกก่อนนะคะเดี๋ยวมุกจะมีการตรวจแยกให้นะคะให้เราไปทำเองนั่นเองนะคะแล้วก็พอแยกได้แล้วเอ๊ะมันรู้แล้วว่าไม่น่าจะเป็นหมอนรองกระดูกและน่าจะเป็น piriformis แล้วก็ออกกำลังกายตามคลิปนี้ต่อได้เลยนั่นเองนะคะโอเค เดี๋ยวต่อไปนะคะเรามารู้ปัจจัยกันก่อนนะคะว่าปัจจัยที่ส่งเสริมทำให้เกิดเนี่ยมีอะไรบ้างซึ่งก็จะมีหลักๆอยู่5ปัจจัยเนาะอันที่1เลยนะคะก็คืออิริยาบถของเรานี่แหละที่อยู่ในท่าเดินมานานนะคะโดยเฉพาะการนั่งนานๆใครทำงานนะคะนั่งหน้าคอมมานานนะคะ 3-5 ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงก็ไม่ลุกขึ้นมาเลยนะคะรวมถึงใครที่ขับรถนานๆนะคะ 2-3 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะก็ทำให้นะคะกล้ามเนื้อมัดนี้รวมถึงเส้นประสาทที่เขาอยู่ตรงก้นของเราเนี่ยโดนกดทับตลอดเวลานั่นเองนะคะทำให้เขาเนี่ยเสียประสิทธิภาพการทำงานไปเนาะรวมถึงการนั่งนานๆนะก้นตรงนี้ก็จะเกิดการตึงทั้งหมดเลยนั่นเองนะคะ piriformis ด้วยเนาะทำให้เกิดการกดทับของเส้นประสาทตัวนี้นั่นเองนะคะ1เลยนะ2นะคะก็คือกล้ามเนื้อมัดนี้นะคะเกิดการอ่อนแรงนั่นเองนะคะ3นะคะก็คือการใช้งานที่หนักมากเกินไปโดยเฉพาะการ วิ่งเยอะๆเนาะโดยที่ไม่ได้คลายกล้ามเนื้อเลยนะคะรวมถึง นักปั่นต่างๆนะคะท่าทางทุกอย่างที่ก้นของเราใช้งานที่หนักเกินไปนะคะก็ทำให้ส่งเสริมให้เกิดอาการนี้ได้เช่นกันนั่นเองนะคะต่อไปนะคะก็คือในเรื่องของ การกระตุกเนาะบางทีเราขยับขาผิดท่าขยับต้นขาผิดทางปุ๊บเกิดการกระตุกของกล้ามเนื้อนะคะก็ทำให้เกิดได้เหมือนกันนะคะรวมถึง5เลยค่ะสุดท้ายคืออุบัติเหตุนั่นเองนะคะใครพลัดตกหกล้มนะคะก้นกระแทกพื้นสะโพกกระแทกพื้นไปโดนนี่แหละค่ะคือสาเหตุนะคะที่เป็นปัจจัยหลักๆเลยนั่นเองนะคะ5ปัจจัยเนาะโอเคเดี๋ยวต่อไปเนาะมุกก็จะพามาแยกอาการนะคะแยกโรคกันระหว่างหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทแล้วก็ piriformis กันเพราะว่าอะไรเพราะว่า2โรคนี้นะคะการกายภาพจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะถ้าหากว่าเราทำผิดนะคะก็จะส่งเสริมทำให้อาการของเราแย่ลงก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่าหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทเมื่อไหร่ที่เราออกกำลังกายที่เป็นของ piriformis น่าจะส่งเสริมให้เกิด การปลิ้นของหมอนรองกระดูกเพิ่มมากอีกได้นั่นเองนะคะดังนั้นมุกจะให้คลิปนะคะนี้เป็นคลิปแยกด้วยนะคะรวมถึงท่าบริหารที่เหมาะกับ คนที่เป็น piriformis syndrome เนาะส่วนใครนะคะที่เป็นหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทนะก็ไปดูอีกคลิปนะคะซึ่งมุกก็เคยอัพให้ไปแล้วเนาะลองไปดูนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูการแยกโรคกันนะคะ2โรคนี้แยกยังไงไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูท่าแยกโรคง่ายๆ2ท่ากันนะคะว่าเป็นหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทหรือเปล่านะคะหรือว่าในเรื่องของเป็นแค่ กล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนั่นเองเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่า2โรคนี้การกายภาพนะคะในการบริหารเองจะค่อนข้างแตกต่างกันนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เราเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ไปออกท่าบริหารที่เป็น piriformis syndrome หรือว่ากล้ามเนื้อสะโพกในเส้นประสาทเนี่ยอาจจะกระตุ้นนะคะให้หมอนรองกระดูกปลิ้นเพิ่มขึ้นได้นะคะนั่นเองนะคะเพราะว่าท่าบริหารของ2โรคนี้นะคะแตกต่างกันนั่นเองนะคะ แต่ว่าถามว่าคนที่เป็นหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทสามารถเกิดในเรื่องของกล้ามเนื้อสะโพกหนีบทับเส้นประสาทร่วมด้วยได้ไหมสามารถเป็นไปได้นั่นเองนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทโดยเฉพาะ L4 L5 S1 อะไรพวกนี้เนาะมันเป็นส่วนที่จะมาต่อ เป็นรากประสาทนั่นเองนะคะต่อยาวที่จะมาฟอร์มตัวกันเป็น sciatic nerve ก็คือเป็นเส้นประสาทใหญ่ก่อนที่จะลงไปเลี้ยงขาคือมันเป็นต้นเหตุต้นสายเลยนั่นเองนะคะดังนั้นเมื่อไหร่ที่รากประสาทมีปัญหากล้ามเนื้อทุกส่วนเขาก็จะได้รับผลกระทบทั้งหมดตั้งแต่ก้นลงมาเลยนะคะทั้งขาเลยเช่นกันนั่นเองนะคะแต่เราจะรักษาส่วนที่เป็นเอวแต่ว่า ถ้าว่าเป็นในเรื่องของ piriformis syndrome เนาะคือกล้ามเนื้อมีปัญหาอันนี้นะคะเราก็จะมาเน้นเรื่องของกล้ามเนื้อกันนั่นเองนะคะมันก็จะคนละแบบกันดังนั้นการเช็คนะคะจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนั่นเองนะคะโอเค2ท่าเนาะที่จะให้ท่าแรกก็คือ SLR เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า SLR นะคะทำยังไงนั่นเองนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นผลเป็นบวกนะ อาจจะไม่ให้ทำนะคะท่าที่เป็น piriformis syndrome นั่นเองนะคะเพราะว่าเราอาจจะต้องไปดูว่าเอ๊ะหมอนรองกระดูกมันเป็นในส่วนไหนนะนั่นเองนะคะแล้วก็อาการที่เป็นเนี่ยอาจจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้วยนั่นเองนะคะโอเคไปดูท่าแรกกัน SLR test นะคะ เดี๋ยวเรานอนหงายเลยนะคะ จริงๆควรจะมีผู้ช่วยเนาะก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าจริงๆไม่อยากให้ใช้แรงตัวเองในการที่จะยกขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค ให้ผู้ช่วยนะคะจับที่ข้อเท้านะคะ ข้างหนึ่งจับที่หน้าขาของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ค่อยๆยกขาของเราขึ้นข้างที่มีอาการนะคะ ยกขึ้นช้าๆนะ ดูอาการตามองศาเลยค่ะ ถ้าหากว่ายกขึ้นประมาณ 30 องศา ถามว่ามีอาการไหม ถ้าหากว่ามีอาการในช่วง 30 องศานะคะ ก็อาจจะเป็นหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าหากไม่มีลองยกขึ้นอีกปุ๊บ 45 องศาเริ่มมีอาการปวดสะโพกร้าวลงไปที่ขาหมดเลยนะคะ อันนี้อาจจะเป็นหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทก็เป็นไปได้นั่นเองนะคะปุ๊บ เริ่มมีอาการปุ๊บให้หย่อนลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็ให้ผู้ช่วยนะคะกระดกข้อเท้าเราขึ้นนะคะ อาการเพิ่มขึ้นไหม ถ้าเพิ่มขึ้นน่าจะใช่แล้วนะคะ ให้วางลงทันทีนั่นเองนะคะ ค่อยๆวางนะ ซึ่ง องศาที่นิยมนะคะไดแอกนะคะ หรือวินิจฉัยว่าเป็นหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทนะคะ ก็คือจะองศาที่ 30 ไม่เกิน 70 เนาะ ในช่วงนี้คือในช่วงที่การทำงานของเส้นประสาทเนี่ยผิดปกติไปนะคะทำให้ผลเป็นบวกนี่แหละค่ะ โอเค ถ้าหากว่าเราเป็นบวกนะ เราจะไม่ทำท่าที่เป็น piriformis syndrome ที่จะให้ไปนะคะ ต่อไปถ้าเป็นลบเนาะ ถ้าหากว่าผลเป็นลบคือยกไปแล้วนะคะ ไม่มีอาการนะคะ ขึ้นไปได้สบายสบายแค่มีอาการตึงขาปกติเนี่ย อันนี้คือเป็นลบนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าใครไม่มีผู้ช่วยนะคะ จริงๆเลยนะคะ อยู่คนเดียวก็ลองใช้ผ้านะคะปุ๊บ นะคะ คล้องแบบนี้เลยนั่นเองนะคะชึบ จากนั้นนะคะให้ใช้แรง แขนของเรานี่แหละยกขาขึ้นเลยนะคะ แล้วก็พยายามตึงขาไว้ปุ๊บ มีอาการไหมในช่วง 30-70 องศา ถ้าหากว่ามีอาการในช่วง 30-70 องศา น่าจะเป็นหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทและเราต้องไม่ทำท่าของ piriformis syndrome แล้วนะ โอเค ต่อไปท่าที่ 2 ท่า test piriformis syndrome นั่นเองนะคะ เป็นท่าที่ไปยืดกล้ามเนื้อ piriformis เนาะ คือให้เรานอนตะแคงค่ะ แล้วก็ เอาขาข้างที่มีอาการขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็งอเข่า 60 องศานะคะ แบบนี้นั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเราหย่อนเข่าลงไปได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ บางท่านนะคะ แค่หย่อนลงไปแบบนี้นะคะ ตัวตรงนะ หย่อนแค่เข่าลงไปนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามีอาการปวดร้าวลงไปที่ขาแล้วนั่นเองนะคะ บางท่านนะคะ ไม่ต้องหย่อนลงไปเลยค่ะ ตอนกลางคืนถ้าหากว่านอนท่านี้อยู่นะคะ ก็จะรู้สึกว่ามีอาการชาร้าวลงไปแล้วนั่นเองนะคะ เพราะมุกเคยเป็นนั่นเองเนาะ ตอนกลางคืนนอนท่านี้แหละ ตื่นขึ้นมารู้สึกแบบอุ้ยทำไมขามันร้าวขนาดนี้นะคะ เป็นมาแล้วนั่นเองนะคะ ถึงพูดได้เลยนะคะ โอเค ชึบ เป็นท่าง่ายๆเนาะ โอเค ย้ำอีกครั้งนะคะ ใครที่ทำท่าแรกหรือว่าที่ท่า SLR test เนาะทำไปแล้วในช่วง 30-70 องศา มีผลเป็น positive หรือว่าผลเป็นบวกนะคะ ให้เรานะคะงดทำท่าที่จะให้ไปดังต่อไปนี้เลยนั่นเองนะคะ แต่ถ้าหากว่า ท่าแรกไม่มีปัญหาไม่มีอาการปวดร้าวลงไปเยอะๆเลยนะคะ ปวดแค่รู้สึกว่าตึงๆที่ขานิดหน่อยนะคะ ให้เราออกกำลังกายท่าที่เป็น piriformis syndrome ที่จะให้ต่อไปนี้นะคะ และลองทำอย่างจริงจังดูนะคะ มุกคิดว่าอาการของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูท่าบริหารกันจ้า ต่อไปนะคะเป็นท่าแก้อาการนะคะ piriformis syndrome หรือว่ากล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนั่นเองนะคะ มุกเคยให้คลิปนะคะสั้นๆไปแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ทำในท่านั่งเนาะมุกให้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถที่จะไปย้อนไปดูกันได้เลยนั่นเองนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ การที่เป็นกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนะคะ อยากให้ยืดกล้ามเนื้อเพิ่มนอกจากที่เป็นก้นหรือว่า piriformis นั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ต้นเหตุเขามีปัญหาแล้วนะคะเขาก็ส่งสัญญาณไปผิดๆนะคะทำให้กล้ามเนื้อของขาของเราตึงทั้งขาเลยนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เป็นคลิปที่ให้ครบทั้งวงจรเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะคะ ท่าแรกนะคะให้นอนหงายเลยค่ะ ปึ๊บ จากนั้นนะคะให้เรานะคะชันเข่าขึ้นหนึ่งข้างแล้วก็ข้างที่มีอาการนะคะ ให้วางแบบนี้ให้เหมือนลักษณะเป็นเลข4นั่นเองนะคะปึ๊บนะคะ จากนั้นนะคะให้ใช้มือของเรานะคะกอดใต้เข่านะคะปึ๊บนะคะ สอดลงปึ๊บแบบนี้นะคะ ใต้เข่าแบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เข่าชิดอกมานะคะ โดยที่ขาข้างนี้ของเราไม่หุบเข้านะคะ ให้มันเฉียงออกไปด้านนอกแบบนี้นั่นเองนะคะ ดันออกไปเลยนะคะ ให้ค้างไว้นะคะ นับ 1 ถึง 20 เลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ลง เดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่งเนาะ จะได้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ ขาข้างที่มีอาการคือข้างนี้เนาะ ปึ๊บแบบนี้เลยค่ะ ให้เรานะคะ ใช้มือนะคะ สอดเข้าไปใต้เข่าแบบนี้นั่นเองนะคะ ปึ๊บแล้วก็ใช้ศอกนะ ดันนะคะ ให้ขาเฉียงออกแบบนี้นั่นเองนะคะ ไม่ให้เขาหุบเข้านะ ให้เขาดึงออกแบบนี้ ใช้แรงแบบนี้กดดึงเข้ามาให้ชิดอกเท่าที่เราทนได้นะคะ จะรู้สึกว่าตึงสะโพกมากๆเลยนะคะ ให้ยืดให้รู้สึกตึงมากหน่อยนะคะ แล้วก็ค้างไว้นับ1ถึง20 นั่นเองนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 แล้วก็ลงนะคะทำ5ถึง10 ครั้งแล้วแต่อาการของแต่ละคนเนาะโอเค แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือว่าทำแค่ข้างเดียวจริงๆแล้ว ปกติมุกบริหารมุกก็จะทำทั้งสองข้างเลยนั่นเองนะคะโอเคทำข้างนี้เยอะหน่อยข้างที่ไม่มีอาการน้อยหน่อยก็ได้เนาะถ้าต่อไปนะคะก็คือให้เรานะคะเอาขาข้างที่มีอาการนะคะ พาดมาแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้มือข้างหนึ่งนะคะดึงมาเลยปึ๊บ จะรู้สึกตึงก้นนะคะแล้วก็มาเอวได้นะคะค้างไว้นะคะนับ1ถึง20เหมือนกันนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แล้วก็ผ่อนจำนวนครั้งอย่างที่บอกไปเลยค่ะ 5-10 ครั้งนะคะแล้วแต่อาการเนาะทำสองข้างเช่นกันโอเคถ้าต่อไปนะคะเป็นการ ยืดขามุมนี้น่าจะโอเคแหละนะคะ ให้เราคล้องปลายเท้าเลยค่ะผ้าที่ไม่มีความยืดหยุ่นนะคะผ้าขนหนูแบบนี้แหละปึ๊บวางลงไปเลยค่ะกระดกปลายเท้าเลยนะคะ ตามแรงนะคะจากนั้นค่อยๆยกขึ้นเลยค่ะ ให้รู้สึกตึงนะคะเข่าเหยียดตรงไว้นะคะยืดนะคะหลังขาทั้งหมดเลยนะคะค้างไว้นะคะนับ1ถึง20เช่นกันนะคะเอาความตึงนะคะเท่าที่เราทนได้เนาะตึงมากนะคะให้ตึงมากหน่อยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แล้วก็ลงจำนวนครั้งเหมือนกันเลยค่ะทำสลับข้างกันได้นะคะถ้าต่อไปนะคะยืด เส้นประสาทข้างขากล้ามเนื้อข้างขาเนาะคะก็ ยกขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็เบี่ยงขาไปด้านตรงข้ามแบบนี้นั่นเองนะคะปึ๊บจะรู้สึกว่าตึง ข้างขาทั้งหมดเลยนั่นเองนะคะค้างไว้นะคะนับ1ถึง20เหมือนกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเค วาง จำนวนครั้งเหมือนกันเลยนะคะ เมื่อกี้เนาะเผื่อไม่ทันยกขึ้นเฉียงแบบนี้นะคะค้างไว้นับ1ถึง20นะคะแล้วก็ ตรงกลับนั่นเองนะคะอีกท่าหนึ่งนะคะ เป็นท่ายืดก้นปกตินะคะก็คือ ดึงเข่าชิดอกนี่แหละถ้าหากว่าใครไม่ตึงท่านี้ไม่เป็นไรนะคะก็ ผ่านไปได้นะคะจากนั้นนะคะอีกท่าหนึ่งก็คือกอดเข่าชิดอกแล้วก็กระดกข้อเท้าขึ้น ยืดขาขึ้นค่ะแบบนี้นะคะค้างไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20หากใครนะคะค้างท่านี้ไม่ได้นานก็ไม่เป็นไรค่ะให้ค่อยๆขึ้นค่อยๆลงได้นะคะแบบนี้นั่นเองนะคะให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อยืดมันจะตึงมากตรงแฮมสตริงเนาะอันนี้เป็นการยืดกล้ามเนื้อ ต้นขาด้านหลังนั่นเองนะคะ อีกท่าหนึ่งนั่นเองเนาะจริงๆ hamstring ของเราเขายืด2ท่านะคือท่าที่เป็นขาตรงเมื่อกี้ท่าแรกเลยนะคะที่เอาผ้าคล้องนะคะแล้วก็ยืดขึ้นมาทั้งระบบแล้วอีกท่าหนึ่งคือท่านี้เนาะ นี่จะรู้สึกว่าขาเบามากค่ะทุกท่ายืดมุกก็จะให้ทำ 5-10 ครั้งแล้วแต่อาการนะคะ แต่ทุกท่านะคะให้เราทำขึ้นจังหวะ ช้านะคะอย่าทำเร็วนะกล้ามเนื้อของเรานะคะจะได้ไม่บาดเจ็บนั่นเองนะคะแบบนี้นั่นเองเนาะโอเค
เดี๋ยวเรามายืดขาหนีบกันหรือว่า iliopsoas กันนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ให้เรานะคะเอาขาข้างที่จะยืดคือข้างนี้เนาะแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะก้าวไปทางด้านหน้าแบบนี้นะคะ ตั้งตรงไว้เลยนะคะ จากนั้นให้ถ่ายน้ำหนักไปข้างหน้านะคะปุ๊บให้รู้สึกว่าตรงนี้ยืดนะคะ ตัวตรงไว้ค้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ถ่ายกลับนะก็จะมาถึงช่วงตอบคำถามนะคะ ที่ทำไมเป็นมา3 4 5 ปีแล้วทำไมไม่หายสักทีเป็นหายบางทีพักช่วงไปแล้วก็เป็นใหม่ได้ จริงๆนะคะ อาการนี้นะคะ piriformis syndrome เนาะสามารถหายได้นะคะ แต่ว่าสามารถเป็นซ้ำได้เหมือนกันนะคะ อาการของกล้ามเนื้อของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดข้อบ่าหรือปวดส่วนต่างๆในร่างกายของเรานะคะ สามารถเป็นซ้ำได้นั่นเองนะคะ เพราะว่า หากว่าเรานะคะยังทำพฤติกรรมนะคะ เช่นเดิมนะคะอาทิเช่นคนที่ชอบนั่งนานๆ 2-3 ชั่วโมงไม่ได้ปรับพฤติกรรมตัวเองเลย พอเป็นหายแล้วก็ทำกลับมาเป็นพฤติกรรมเหมือนเดิมอีกนะคะ โอกาสที่จะเป็นซ้ำแน่นอนว่ามีอย่างแน่นอนนั่นเองนะคะ กล้ามเนื้อของเราเนาะมันได้รับการบาดเจ็บได้ง่ายอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเราทำในท่าที่ผิดๆหรือว่าไปกระทบกับเขานั่นเองนะคะ เป็นแล้วหายได้ค่ะ แล้วก็สามารถเป็นซ้ำได้นั่นเองนะคะ หายขาดมีไหมคุณต้องดูแลตัวเองอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของออกกำลังกายก้นให้แข็งแรงเพิ่มขึ้น ไม่ไปกดทับซ้ำๆนั่งนานๆเหมือนเดิมอันนี้ก็จะเป็นการป้องกันการเกิดซ้ำได้นั่นเองนะคะ ลองไปดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ บ๊ายบายค่ะ